วันนี้พามาดูความต่างระหว่างสะเดาทวายพันธุ์ขาวผ่องกับพันธุ์ยอดแดงนะครับผมความต่างอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับผมว่าพันธุ์ขาวผ่องเนี่ยมันออกก่อนออกดอกเดือนตุลาจะสังเกตนะครับผมต้นที่เห็นเนี่ยเป็นต้นของพันธุ์ขาวผ่องนะครับ จะสังเกตได้ว่ายอดมันด้วนนะครับกิ่งใบเนี่ยไม่มีเหลืออยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าถูกตัดดอกไปหมดแล้วเขาออกดอกมาประมาณเดือนกว่าแล้วเพราะฉะนั้นใบเนี่ย ยอดดอกเนี่ยเขาออกมาหมดแล้วนะครับผม นี่คือพันธุ์ขาวผ่องนะครับ และทีนี้มาดูพันธุ์ยอดแดงนะครับผม พันธุ์ยอดแดงนี่ก็คือต้นที่มีใบอยู่นี่ครับผมเห็นข้างหน้าเนี่ย ต้นใหญ่ๆใบนี่ยังเต็มต้นอยู่เลย ยังไม่ออกดอกนะครับ นี่คือพันธุ์ยอดแดงนะครับออกที่หลังซึ่งจะออกในเดือนนี้ซึ่งตอนนี้มันมีปรับปลายออกบ้างแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนี่คือเนี่ยฮะพันธุ์ยอดแดงนะครับผมยังไม่ออกดอก นะครับแต่พันธุ์ขาวผ่องเนี่ย นะครับยอดด้วนหมดแล้วเพราะว่าถูกตัดดอกขายไปหมดแล้ว นะครับ นี่คือความต่างที่ การตลาด ว่า สะเดาพันธุ์ขาวผ่องมันออกก่อนเนี่ยมันได้เปรียบมันได้ประโยชน์ในเรื่องการตลาดนะครับผมเนี่ยอย่างต้นนี้นะครับผมเนี่ย แทบจะไม่มีใบมีกิ่งก้านเหลืออยู่นะครับผมเพราะว่าถูกตัดดอกขายหมดแล้วยอดมันด้วนหมด นะครับแล้วตอนนี้นะเขากำลังออกดอกชุดที่สอง นะครับเดี๋ยวจะให้ไปดู ว่าดอกชุดที่สองเขากำลังออกใหม่ นี่นะครับดอกนี้นี่ ดอกชุดที่สองนี่กำลังออก นะครับผมเนี่ยรอยนี้อันนี้รอยนี้รอยตัดไปแล้วเนี่ยนะครับผมเนี่ย รอยหักกิ่งไปแล้ว ตัดไปแล้วนะครับผมและนี่เป็นดอกชุดใหม่นะครับผมออกใหม่ชุดที่สองนี่คือ ข้อดีของสะเดาทวายนะครับผมถ้าดูกิ่งอื่นๆเนี่ยอย่างเงี้ยรอยตัดไปแล้วยอดด้วนอย่างนี้เห็นไหม นี่เขากำลังแตกแขนงดอกใหม่ออกมานะครับผมนี่อันนี้ก็เหมือนกัน นี่นะครับ เขากำลังแตกแขนงดอกใหม่ออกมา นี่ก็เหมือนกันนี่นะครับผมเนี่ย เป็นหงอนไก่เล็กๆอย่างนี้นี่นะครับ เขากำลังแตก ดอกใหม่ออกมานะครับนี่เป็นดอกชุดที่สองนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นบ้าง นะครับ ตอนนี้ตอนกิ่งไว้เยอะเลยนะครับผมแต่ดอกรากไม่ค่อยออกช่วงนี้นี่เป็น ดอกชุดที่สองที่ออกมาใหม่นะครับผมนี่รอยหักไปแล้ว รอยหักไปแล้วเที่ยวหนึ่งอันนี้ดอกชุดที่สองกำลังออกใหม่ นะครับ ทีนี้เรามาดูพันธุ์ขาวผ่องบ้างออกดอกหรือยังนี่ครับผมต้นนี้เนี่ย ใบยังเขียวยัง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ แต่ตอนนี้กิ่งเล็กๆของเขาเนี่ยทยอยออกดอกมาบ้างนะครับผมนี่ลักษณะดอกของดอกขาวผ่องดอกพันยอดแดงนะครับผมเนี่ยกำลังออก เนี่ยกำลังออกอันนี้กิ่งเล็กๆออกกิ่งที่กิ่งเล็กๆก่อน นี่นะครับกิ่งเล็กๆเนี่ยดอกมันก็จะเล็ก นี่กำลังออก เนี่ยพันยอดแดงกำลังออก นี่นะครับ เนี่ยกำลังออกดอก เริ่มจากกิ่งเล็กๆก่อน นะครับ ส่วนกิ่งใหญ่ๆเนี่ย ยังไม่ออกนะครับผมกิ่งใหญ่ๆเนี่ยยังไม่ออก จะสังเกตดูกิ่งใหญ่ๆ เนี่ยกิ่งใหญ่ๆเนี่ยนะครับผม ยังไม่ออกนะครับผมกำลังจะเริ่มนะครับผมกำลังจะเริ่มมีทีท่าว่า จะแทงดอกออกมานะครับผม แต่ยังไม่ออกนะครับผมนี่คือความต่างพันธุ์ขาวผ่องกับพันธุ์ยอดแดงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกขาวผ่องเนี่ยมันจะได้เปรียบเรื่องการตลาดคือผมขายไปเดือนกว่าๆนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าปีนี้ดอกสะเดาขายดีมากนะครับผมเพราะว่าปีนี้มันออกเร็วมันออกเร็วกว่าปกติกว่าทุกปี นะครับคือมันออกประมาณต้นเดือนตุลาเนี่ย บางปีมันออกปลายเดือนนะครับผมมันแล้วแต่ฤดูเนี่ยมันออกดอกไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นปีนี้มันจะขายดีมาก ผมเนี่ย ถูกแม่ค้าจองซื้อกันเนี่ย ไม่พอส่งนะครับผม จำนวน200ต้นเนี่ยปลูกไว้200ต้นนี่ไม่พอส่งลูกค้าแค่ในตลาดชุมชนในบ้านเองนะครับผมไม่ได้ไปขายไกลนะครับผมไปขายให้แม่ค้าตลาดนัดใกล้ๆบ้านในละแวกหมู่บ้านนี่เองนะครับยังไม่พอขายนะครับ เพราะฉะนั้น สะเดามันจึงเป็นพืชที่ ยังสามารถทำตลาดได้อีกหลายปีนะครับผมมองว่ายังไม่ล้นตลาดยังขายได้ดีนะครับ วันวันหนึ่งเนี่ยรายได้เนี่ย500 บาทถึง 1,000 บาทนะครับผมสำหรับตัวผมเนี่ยไม่ได้ตัดทุกต้นนะครับผมวนตัดเอาตัดแค่เที่ยง วันเนี่ยตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงวันตัดได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเพราะว่ามันมี limit ตรงที่ว่าตอนเที่ยงเนี่ยต้องไปส่งแม่ค้าที่เขาขายตอนบ่ายนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจึงตัดแค่ได้แค่นั้นอาจจะตัดวันหนึ่ง20 ต้น30 ต้นหรือวันหนึ่ง10 ต้นนะครับ มันเป็นรายได้ที่ได้ทุกวันจากสะเดา แล้วก็ยังได้ต่อเนื่องอีกไปอีก 2-3 เดือนเพราะว่ามันยังออกดอกอยู่นะครับผม นี่คือ พืชที่ถูกมองข้ามและเป็นพืชนอกกระแสนะครับผมหลายๆคนก็ไม่รู้ตรงจุดนี้นะครับผมวันนี้ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังบอกข้อดีบอกความต่างระหว่าง ขาวผ่องกับยอดแดงนะครับผมใครที่คิดจะปลูกยอดแดงนี่นะครับผมก็เป็นแบบนี้นะครับผม ยังไม่ออกดอกนะครับ ใบยังเขียวอยู่นะครับผม แต่บางต้นเนี่ยยอดแดงบางต้นเนี่ยบางทีเขาสลัดใบทิ้งเขาถึงจะออกดอกนะครับผมซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเหตุผลมันเป็นทางไงแต่ปีนี้อาจจะฝนดีนะครับผมมีฝนตกต่อเนื่องมันก็เลยใบมันยังไม่ร่วงนะครับผม แต่ก็เริ่มที่จะออกดอกบ้างแล้วนะครับผม นะครับดูต้นที่เป็นขาวผ่องนะครับ ต้นเบาบางใบเนี่ยแทบจะไม่มีนะครับผมเพราะว่ามันถูกตัดยอดใบมันจะอยู่บนยอด เยอะนะครับผมความ ใบมันจะอยู่บนยอดซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นพอถูกตัดยอดไปเนี่ยมันก็จะเป็นต้นโกนๆแบบนี้นะครับผมแล้วเขาก็จะออกดอกชุดที่2ให้เราตัดอีกนะครับ ส่วนพันธุ์ยอดแดงผมคิดว่าน่าจะกลางๆเดือนเนี่ยจะออกดอกเต็มต้นนะครับผมแล้วก็จะเป็นช่วงที่ สะเดาจะเยอะนะครับผมราคาก็อาจจะถูกลงนี่คือจากประสบการณ์ที่ผมที่ผ่านมานะครับผมพอยอดแดงออกเนี่ยสะเดามาเริ่มเยอะนะครับผมบวกขาวผ่องที่ออกดอกมา เป็นยอดที่2ยอดที่3แล้วเนี่ยมันผสมกันกับพันธุ์ยอดแดงมาในท้องตลาดมันก็เลยมีดอกสะเดาเยอะขึ้นราคาก็อาจจะถูกลงแต่ก็ถูกลงก็ยังอยู่ในระดับที่แพงอยู่ยังอยู่ในระดับที่พอรับได้อยู่นะครับสำหรับการปลูกสะเดา ก็โอเคครับผมเอาวันนี้เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง นะครับผมว่าสะเดายอดแดง และสะเดาขาวผ่องเนี่ยความต่างนะครับผม พามาให้ดูของจริงว่า ไอ้ขาวผ่องเนี่ยตัดไปเยอะแล้วแต่ไอ้ยอดแดงเนี่ยเพิ่งจะออกนะครับ นี่นะครับดอกเขาทรงกลวยนะครับจะเป็นตุ่มดอกจะเล็กกว่าพันธุ์ขาวผ่องนะครับผมพันธุ์ขาวผ่องเนี่ย ดอกเขาจะใหญ่กว่านะครับ เนี่ยฮะตุ่มดอกเนี่ยเขาจะใหญ่กว่านะครับ นี่คือพันธุ์อันนี้ดอกพันธุ์ขาวผ่องนะครับ เดี๋ยวลองเอาไปเทียบใกล้ๆนะครับผมจะลองเอาไปเทียบใกล้ๆตุ่มดอกเนี่ย มันจะต่างกัน นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นตุ่มดอกของพันธุ์ยอดแดงอันนี้เป็นตุ่มดอกของพันธุ์ขาวผ่องเนี่ย ตุ่มดอกมันจะใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งนะครับผมนี่ผมเอามาจากกิ่งเล็กๆมันก็เลยดูเล็กนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยขนาดมันต่างกันตุ่มดอกของพันธุ์ขาวผ่องเนี่ยจะใหญ่กว่านะครับพันธุ์ยอดแดงและตุ่มดอกจะเล็กนะครับ ความต่างทางกายภาพที่พอจะมองเห็นนะครับผมแต่ถ้ามองเป็นต้นตอนที่ไม่ออกดอกเนี่ยมองแทบไม่รู้นะครับ เอามาเล่าสู่กันฟังครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้า มีสาระนะครับผมช่วยกดแชร์ช่วยกดติดตามให้ด้วยครับผม